สวัสดีเพื่อนๆช่อง YouTube Sor phattanachai ครับ วันนี้ผมมีเรื่องราวของยอด ET มาฝากนะครับก็เป็นคลิปสัมภาษณ์หลังเกมแหละพอดีเมื่อวานก็ได้พูดคุยกับน้องมายอด ET ปตททองทวีนะครับนักมวยจากจังหวัดร้อยเอ็ดล่าสุดก็ฟอร์มดีครับไปดูฟอร์มหลังของเขาครับ6ฟอร์มหลังเนี่ยไม่แพ้ใครมีชนะคะแนนเพชรสมุยชนะคะแนนเสือแบล็กชนะคะแนนสกุลชัยเล็กชนะคะแนนเกียรตินาคินชนะคะแนน8แสนเล็กแล้วล่าสุดนะครับชนะจอมเก๋าอย่างพันพยัคฆ์ที่เวทีมวยราชดำเนินมาได้ยอดอีทีสดมากๆครับได้เวลาชิงแชมป์ช่อง7หรือยังหรือว่าชิงแชมป์ในสายเกียรติเพชรด้วยนะครับเพื่อนๆมองยอดอีทีเจอใครดีนะครับก็ลองคอมเมนต์บอกกันเข้ามาหน่อยนี่เป็นบทสัมภาษณ์หลังเกมของยอดอีทีกับผมนะครับลองไปฟังกันดูครับว่ายอดอีทีจะว่าอย่างไรบ้างเกี่ยวกับไฟต์นี้ฝากไปถึงใครที่ชอบลุ้นชอบเชียร์นะครับมวยพักยกราคาเวที @x285 ออกตัวง่ายบังทุนได้ 100% นะครับเปิดครบ5ยกรองสูงสุดใน300เอาบาทเดียวนะครับเล่นง่ายดูมวยสดฟรีออกตัวได้แน่นอนครับ @x285 มีแอดนำหน้าด้วยนะครับ เอามา
พี่จะไล่นั่นไม่ได้ดาวอากาศแม่งหายไปแล้วอ่ะ
อ่ะสวัสดีครับน้องชาย
สวัสดีครับ
โอ้โหเฮ้ยทำไมมันหล่อขึ้นทุกวันทุกวันวะ
หุ่นดีขึ้นทุกวันทุกวัน
มีอะไรจะถามบอกเตือนป๋าไหมบอกว่ามีอะไรจะอ้อนป๋าไหมอยากได้อะไรไหม
ก็ความฝันก็อยากชิงแชมป์ครับ
อืม
ก็ <laughs> ฝากป๋าด้วยนะครับ
นี่ทำตาหวานแล้วนะทำตาเกาหลีแล้วนะ
เออ
เสียงอ่อยแล้วทำตาเกาหลีแล้ว
วันนี้เป็นไงมันยากง่ายหรือว่ามันอะไรยังไงไหมวันนี้
ก็ยากพอสมควรครับต้อง ยังระวังพี่เขาอยู่ครับว่าอาวุธพี่เขาอันตรายทุกดอกทุกลูกเลย
อืม อืม เอ้ยแต่วันนี้เห็นเหมือนมั่นใจนะเพราะว่าไปเล่นจังหวะฝีมือสู้เขานะ
ครับ
ปกติเรามวยเข่าใช่ไหม
ครับ
หรือว่าพยายามจะโชว์ป๋าให้รู้ว่าเรามีหลายลูกนะป๋า
ก็ไม่ประมาทครับก็ไม่กล้าพีผามเข้าไปเหมือนกันครับก็ระวังพี่เขาครับ
อ่า อืม อืมอ่ะบอลยังไงมีทาง
เมื่อกี้เห็นใครยืนข้างๆอ่ะ เปิดวาร์ปได้ปะ
<laughs>
อ๋อ
ครับ
อุ้ยมีแฟนแล้วนะครับ
ครับ
อ่ะมีอะไรจะฝากถึงแฟนที่เชียร์ที่เชียร์กันอยู่ไหมครับ
ก็ขอบคุณ FC ทุกคนครับที่คอยเป็นกำลังใจให้ผมตลอดก็ เก็บชัยชนะได้อีกไฟแล้วครับผมก็จะทำหน้าที่ตรงนี้ให้ดีที่สุดต่อไปครับจะทำให้ดีขึ้นเรื่อยๆครับขอบคุณครับ
เราชนะมากี่ไฟต์แล้วครับ
6 ไฟแล้วครับ
6ไฟต์ติด
ครับรวมไฟนี้6 ไฟครับ
ตั้งแต่ ET ไม่อยู่ค่ายเราฟอร์มดีขึ้นมากเลยนะครับ
อ๋อแบบไม่ได้ซ้อมแล้ว
ใช่ ปกติอยู่กับ ET นี่ก็ไม่ได้ชนะต่อเนื่องขนาดนี้พอ ET ไปขายหมานี่เริ่มฟอร์มดีเลยครับ
เออโอ้โหตายแล้ว
โอเคนะครับจริงๆมีเล็งใครไว้ไหมครับน้ำหนักพิกัดนี้
ก็ได้หมดครับก็ <laughs> แล้วแต่โปรโมเตอร์ครับซ้อมอย่างเดียวครับซ้อมแล้วก็ชก
ครับ
ถ้าให้เจอกุหลาบดำนี่เราโอเคไหม
ก็ น่าจะไหวอยู่ครับ
อืมถือว่าขึ้นชั้นเราเหมือนกันนะ
ครับ
อืม
ก็อยากจะสอบอยู่เหมือนกันแหละเพราะว่าก็ขอชิงแชมป์แล้วอ่ะ
อ่า อ่ะก็ขอให้สมหวังแล้วกันครับน้องชายครับ
ขอบคุณครับ
คร
โอัเคครับขอบคุณครับ
บนะครับ ก็6ไฟต์แล้วนะไฟต์ต่อไปไฟต์ที่7ถ้าชนะอีกไม่ได้ชิงแชมป์มันก็ คือสถิติก็ได้แหละแล้วตัวที่ผ่านๆมาก็โอเคอยู่นะ
น้อยธนัญชัยได้เกิดนะครับ
โอเคอยู่นะครับ
พี่แชมป์
อืม
ธนัญชัยเขาบอกเรียกร้องมาแล้วอย่างน้อยธนัญชัยได้เกิด
คือ
เฮ้ยไม่แน่นะเพราะนี่ใหญ่นะ
ครับ
โอ้โห
แต่ตอนแรกตอนที่เขาอยู่นี่ไม่เห็นแอบคุยกับใคร
เป็นไงบ้างเห็นต้องบอกว่าแฟนใช่ไหมแฟนชกเป็นไงบ้าง
ก็รู้สึกดีใจค่ะเพราะเขาขยันซ้อมและก็ตั้งใจ
อืมมาเคยมาดูเขาหลายครั้งอย่าง
เคยมาดูหลายครั้งแล้วค่ะมีช่อง7 2ครั้งแล้วก็ลุมพินี1ครั้งค่ะ
ทุกครั้งเป็นไงรู้สึกแบบตื่นเต้นรู้สึกแบบอันนี้ไหม
ตื่นเต้นมากค่ะ
แต่วันนี้ดูสบายๆไหมหรือว่าก็ยังลุ้นเหมือนเดิม
ก็ตื่นเต้นเหมือนเดิมค่ะ
มีอะไรจะให้กำลังใจ ยอดอีทีหน่อยให้แฟนหน่อยมีอะไรไหมมีอะไรพิเศษไหม
ก็อยากให้เขาฝึกฝนต่อไปค่ะแล้วก็อยากให้เขาได้ชิงแชมป์ด้วยค่ะ
อืม
ขอบคุณทุกการกดไลค์นะครับที่มีให้กันเสมอมาครับเอาไว้พบกันใหม่คลิปหน้าครับพี่น้องครับอยู่ดีมีแห้งสำบายดีสุภูสุขคนครับฝากไปถึงใครที่ชอบลุ้นชอบเชียร์นะครับมวยพักยกราคาเวที @x285 ออกตัวง่ายบังทุนได้ 100% นะครับเปิดครบ5ยกรองสูงสุดใน300เอาบาทเดียวนะครับเล่นง่ายดูมวยสดฟรีออกตัวได้แน่นอนครับ @x285 มีแอดนำหน้าด้วยนะครับ